สวัสดีครับ วันนี้ผมเปรมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบอร์ดของ 1Love นะครับ พอดีเพิ่งได้มารีวิวตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ สเปคตัวนี้ ความยาว หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ความกว้าง ความกว้างตรงนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนนะครับ FLEX เนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้ประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ กิโลกรัมครับ ตัวนี้มี FLEX เดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูลายข้างหน้าเลยครับ ลายข้างหน้าจะเป็นลายไม้ วัสดุเนี่ยคือจะเป็น bamboo สามชั้น แล้วก็เป็น maple อีกสองชั้นครับ เป็นไม้ทั้งหมดห้าชั้น มีความเบามาก จริงๆน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง กิโลกรัมครับ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นลาย pattern สามเหลี่ยม สีครับผม แล้วก็เป็นลายมีลายไม้เห็นสวยงามครับเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ส่วนด้านหลัง นี่ด้านหลังนี่ผมชอบมาก มีแบรนด์ One Love ตรงนี้ติดโลโก้สวยมากเลย แล้วก็ข้างหลังเป็นลาย pattern สามเหลี่ยมเหมือนด้านหน้าเลยครับ พื้นผิวสีขาว ดูแล้วไม่กล้าเล่นเลยอะ ส่วน concave มันนะ ผมว่าอันนี้มันดูเรียบๆหน่อยนะ มันมีขึ้นมานิดนึงด้านข้าง อาจจะไม่เยอะมากเท่าเหมือนของแกลลอบโซหรือว่าของแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ดูแบบเรียบๆเป็นนิดนึง ส่วน grip tape grip tape นี่เลยครับ มันจะเป็นแบบเรียบๆหน่อยคือไม่หยาบมากครับ น่าจะเล่น trick เล่นอะไรง่ายไม่บาดมือด้วย อันนี้เดี๋ยวมาลองประกอบให้ดูแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนตัวที่ผมเลือกใช้ truck เป็นของไฟเบอร์ ล้อเป็นของ Tinder ครับ หกสิบ หกสิบ จะลองดูครับ เพราะว่าไม่เคยใช้ของ Tinder เหมือนกัน รวมๆแล้วไม่น่าจะเกิน สามกิโลครึ่งครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดูกันเลย
เป็นไงบ้างคะ
Feel ดีมากครับชอบ ส่วนอุปกรณ์บอกอีกทีซื้อที่ไหน เดี๋ยวขึ้นร้านไว้ให้ด้านล่างใน description เลยครับ ขอบคุณครับ